เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปไวรัลที่ได้รับความสนใจและมีคนดูมากกว่า สิบ ล้านวิวเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปของหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับอย่างหนุ่ม สไปร์ท SPD ที่เจ้าตัวนั้นได้โบกรถไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ได้ฝากเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนที่มารับ แต่สุดท้ายนะครับก็กลับจบแบบไม่คาดคิด งานนี้นะครับบอกได้เลยว่าทำเอาซึ้งหนักเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับโดยในคลิปนะครับหนุ่ม สไปร์ท SPD ก็ได้ถือป้ายฟิวเจอร์บอร์ดเพื่อจะโบกรถไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้มีพี่เอกคนขับรถบรรทุกใจดีนะครับเห็นป้ายแล้วก็จอดรับไป โดยที่พี่เอกนั้นนะครับก็ไม่ทราบว่าหนุ่ม สไปร์ท SPD นั้นคือใคร โดยพี่เอกนะครับได้บอกว่าก่อนหน้านี้เคยรับฝรั่งมาสองคน และเวลาที่ใครโบกรถ ถ้าเป็นทางผ่านก็จะไปส่ง และพี่เอกก็ทำงานในรถตลอดอยู่บนรถ สามสิบ วัน กินนอนในรถแม้กระทั่งช่วงปีใหม่ ด้วยความมีน้ำใจนะครับหนุ่ม สไปร์ท SPD ก็ได้เอาเงินสดนะครับ หนึ่งหมื่น บาท แอบใส่ไว้ในฟิวเจอร์บอร์ดนะครับแล้วก็ซุกไว้ด้านหลังของรถ ส่วนเหตุผลที่เจ้าตัวนะครับไม่ให้เงินกับมือนั้นก็กลัวว่าพี่เอกจะไม่รับเงินนั่นเอง ซึ่งพอจะลงนะครับทางพี่เอกก็เห็นว่าได้ทิ้งของเอาไว้ เจ้าตัวก็เลยเรียกให้มารับ แต่ว่าหนุ่มสไปร์นั้นก็ดันบอกว่าฝากทิ้งทีครับพี่ และด้วยความที่พี่เอกนะครับไม่รู้ว่าในฟิวเจอร์บอร์ดนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ พี่เอกก็เลยนำเงินดังกล่าวนะครับไปทิ้งลงถังขยะจริงๆแถวจังหวัดลำพูน โดยที่พี่เอกนะครับไม่ได้เอะใจอะไรเลย เพราะว่าหนุ่มสไปร์นั้นได้บอกว่าฝากทิ้ง โดยที่ผ่านมานะครับพี่เอกก็ได้ช่วยเหลือคนโดยที่ไม่ได้รับเงิน เพราะว่าถือว่าเป็นการช่วยกัน ซึ่งพี่เอกนะครับก็บอกว่าถือว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับตนไม่มีบุญพอที่จะได้รับมัน ขอให้คนเก็บของเก่า คนเก็บขยะผ่านมาเห็น แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และขอบคุณหนุ่มสไปร์มากๆเลย และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีคอมเมนต์ของพี่เอกนะครับที่บอกว่าใช่เราไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ไม่งั้นรอดไปหลายอาทิตย์เลย ในขณะที่หนุ่มสไปร์นะครับก็ได้มาเข้ามาคอมเมนต์ใน TikTok ของพี่เอกนะครับโดยระบุว่าตนจะขอที่อยู่ของพี่เอกด้วย แล้วเดี๋ยวสไปร์จะไปหา ซึ่งทางสไปร์นะครับพร้อมที่จะเอาเงินก้อนนั้นไปให้พี่เอกกับมือ ไม่ว่าพี่เอกจะอยู่ที่ไหนก็ตาม พร้อมกับขอโทษพี่เอกด้วย เพราะตอนนั้นกลัวว่าถ้าจะให้เงินแล้วพี่เอกจะไม่รับเงิน โดยหนุ่มสไปร์นะครับบอกอีกว่าตนคิดว่าฟิวเจอร์บอร์ดอาจจะกางออก หรือตอนนั้นหยิบฟิวเจอร์บอร์ดขึ้นมา เงินก็อาจจะตก แต่ไม่รู้ว่าพี่เอกจะทิ้งไปทั้งหมด แต่ไม่ต้องห่วงนะครับสไปร์จะเอาเงินไปมอบให้กับพี่เอกใหม่ ขอแค่ติดต่อมาเท่านั้น ซึ่งล่าสุดนี้ทางพี่เอกก็ได้ติดต่อหนุ่มสไปร์กลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ฝากขอบคุณหนุ่มสไปร์มากๆอีกด้วยครับ